ถ่ายแม่มันจะสร้างมา
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสกุลสกคนเด้อสบายดีอยู่ซองเท่าแม่พี่น้อง
พี่น้ำก่อนนะ
พิธีกรคือเก่าแม่น้องเทนใครกลางมันบ่ยอมไปเป็นพิธีกรให้เฮา
จ้าพี่น้องจ้า
อยู่ใส่กระโทษตามพิธีกรเฮานี่นะ
ทำไมหายไปใส่ฝุ่นหันฝุ่นหันไปหาแต่ของส่อง
แต่ของซ่องนางค้ำข้างอยู่
พี่น้อง
อ่ะแม่ไม่นี่ข้างๆโอ้บ่เคยกลางกันอยู่แจมุมบ่
สบายดีพี่น้อง
ตามยังนะท่าแม่
แม่น้องเท่นน่ะหมดจอไปให้กินเด้อพี่น้อง
อ้าวหมดจอสันอากาศอบอ้าวพี่น้องเอ้ยไปกินหวานเย็นเด้
พวกกระจกกระกลางจ้องพี่น้องเอ้ยฮ้อนเอง
อืมพูดย่านดำเคยกลางนะ
อย่าออกไปลูก
มาลอยมา เตรียมพี่น้องเอ้ย
จ้า
พี่น้องจ้าเอากับแกงกล้องตามมันอยู่
อย่ายกลงเมื่อเถียงพี่น้อง
ว่าสิบุกินเลย
ว่ายยกไปทางใหม่เราได้มีแต่อาหารแซ่บ
อาหารมันจ่อง
โพดโพดเนาะพี่น้องเนาะ
สูให้เอิญสู้เดี๋ยวนี้
แซ่บแน่นอนพี่น้องจ้า
เป้าเป้าเป้า
มามาเฮ้ยมามา
ๆเมตตากับชิเลนน้ำลัง
มาช้าหมด
มันเหนียวตาออก
บอไปโหลด
เรียบร้อยด้วย
ขึ้นโหลด
น้ำเปล่าไปเพิ่มน้ำ
เคยกลางมันใจดีมันจะมาเปิดเป็นตะกล้องให้อย่าหวังมึงอยู่บ้านปังมึงได้กินบ่ตำรวมนะ
บ่เคยพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาจากกระสวดอันนี้ละกันอันนั้นเด้
อืมอืม
อ้าวข้าวปุ้นเนี่ยลงนี่รถเนาะ
ลงมือแล้วได้พี่น้อง
ลงแล้วแล้ว
บ่อะไรยายห่าง
อืม
หิวปูนแหลดเข้า
เออ
ขึ้นรถแม่น้องเทนน้องเทนขึ้นยืน
ว่าจะกระโพดหลาย
ขึ้นมาลูกอืมนะ
ดาม
แม่ก็ห้องมาห้อง
ดามบ่กินบ่
ยังไม่ได้เปิดงาน
เอาไปช่วงน้อยมันดัง
ปลาทุกพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยเด้อกล้องหลอกแหลกหลอกแหลกก็ได้
ก็หลอกแรกบ่กล้องนะ
อืมบ่แล้วคนมือมือคนมันสั่น
ไปนู้นไปถามว่าไง
สั้นหิว
อืม
โอ้ปาดพี่น้องเอ๋ย
ขอบใจเรื่องมาให้ก่อน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
พอได้พอได้จูบภายในพอได้แม่บ่ไหวแล้ว
จานจานลอง
ง่ายมองบ่
จัดไปสิ
ใจนะบ่
กล้องก็สิผู้วาบค่ะผู้วาบออกพี่น้องเอ้ยมันย่านคนหลาย
คนหลายเนาะ
โคตรได้
โอ้เอาลง
โคตรบวกโคตรลบอยู่ฮะ
มันนี่ใช้มือเลย
ที่มันนั่งที่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ยังคือ
อยากกินก็ตักราด
เปียกให้กระลิ่นสงกราร
อ้าวอีละอีร้อยนี่ก็ได้ป้าทนองมินนี่นะสบายดีป้าลุงอะทำไม
สวัสดีป่าลุง
เออป้าถั่วอันยังนี่เหงื่อหรือน้ำได้นี่น้องมินนะนะ
น้
สำเมียพลังกันโลดเนาะ
ไปวนน้ำมาซะเนาะ
ฮอดพี่น้องฮะ
เขานำปันไก่เลยหนูหน่อยก็ได้
อืม
อืมสดกับมี
ไพ่เจดำบ่แย่ว่าง
กุ้งสดห้าตัวของเขา
มาได้อพี่ไอ้ตามกุ้งสดมามา
มาลุง
อีดำไม่ใส่
อยากเค็มนิดนึง
ไปสนามนะบ่
พี่อ้ายนะเราบ่อยากแบบตามปรุงสดแล้วเราอยากแต่นุ่งทองขาว
ท้องดำเดี๋ยวไปอยาก
อืม
ทองเคี้ยวไปสิอย่างนะมันเน่าเฮ้ย
อืม
หนูยังก็กินเบิร์ด
โอ้อีลอยมันไปเผากระเป๋าอันกระเป๋าอันเงินกระเป๋าทองพอมัน อีลอยอะมันกำลังซิมแบบว่า กูสิเปิดสิบได้ดีมันว่ะ
กำลังเลือกสิ
เออกำลังเลือกสิหันซ้ายหันขวาพี่น้อง
มาแล้วจับแล้ว
จะแม่นมันหมักในกระเป๋าของเราพี่น้องเอ้ยอืม
ขนาดนะ
อืม
หมุนสายหมุนขวากูสิกูสิหูดตัวได้ดีมันว่ะมันคือหลายแท้อืมอ่า
มันเป็นตาสร้างเมือง
เออ
เอาน้ำก่อน
เอ้า
ไม่ธรรมดาเป็นยัง
ไม่ไหวเจนตกได้บาย
เดี๋ยวมึงอยากไปอ่อนหมูยอมให้หน่อยนะหมูจานอะ
อีเอ็มมันกระจิกกระเป๋ามันจิกกระเป๋าลุง
ไปที่ลาดหัวจิตลุง
อืม
เคยกินอยูมัดตำยังเนี่ย
แต่ว่าเราได้
เพิ่มตำยัง
ตำยังเฮ้ยตำถาดยักษ์
แซ่บขนาดไปเนาะ
ตำรวม
แต่ว่าบ่มีต้มไข่พี่น้องเอ้ยไข่ต้ม
มาเคยกลางว่าอยู่บ้านปังบ่เคยได้กินนะกินแกงหน่อไม้ตำหุงว่าซะ
เอาอย่างซะ
มาพี่ยังได้กินไหมเนาะ
อืม
บ่อยากกับบ่กินเปล่าอยู่แล้ว
หัวหัวจะเป็นใหญ่ย่านเด้
อารมณ์คนเถินกระปุ่นนี่อยากกินกระปุ่น
หอยใหญ่หอยใหญ่
อืมหอยใหญ่อะ
ยังอยากแบบยืดกินอาหารรส
พี่อ้ายจะเห็นอยู่ในกระแกงคอยนะน่ะในตะแกรงนี่
ไหม
น้อง
กุ้งซุป
กินกาแฟมาซองจอกนะ
ต่อต้านโควิด ต่อต้านโควิดบอกกาแฟฮะฮะพี่น้องสังเกตเด้อมันกำลังจิกสายจิกขวาในนี่อย่างนะอีลอย
ทำแบบ สายบัวเนี่ยเนาะ
อีลอยอีลอยจิกหายังลูกหลาหูสิบบ่ได้พี่น้อง นางหูสิบ
มึงดูกู
อีลอย
เยี่ยงน้อย ลูกหลานคำแพง
กับกล้วยกับกล้วยกับปลา
แซ่บอันนี้พี่น้อง
มาคือบ่ไปอาบน้ำวะ
กินจนลืม
แล้วมึงหอนจะหน้าปากอีหยังกันนะ
สบายดีอยู่
สบาย
อย่าเด้อ
อ่าลูกสาว
ร้านไส้บ่เคยได้กินดอก
เหลือแท้
เสียงว้าว
ทีมนะว่าจะเขาเปลี่ยนชื่ออิหยังวะ
เขาเตะมือนี่ลุง
ขอลืมเอาโทรศัพท์มาให้เจ้าเบิ่ง
เห็นปะ
ก็อันนั้นแล้วง่ายว่าออกไป
อ๋อ
เฮ้ยเอามาโทรศัพท์มาเองเบิ่งด้วยแม่มิน
มาก่อน มันเห็นน้องบัวของมันไปเขาเหียนอยู่น้องบัวเลย
ดามาดู
ๆไหวอะไรเนาะได้ไหวอะไรหากับประกาศไป ทีมเต็มนะ
อืมเฮาคือมาเอาทีมหนึ่งโนนสูงนะพี่ใหญ่
โอ้ยมีแต่เขาติเตะกันข้อขาดครึ่งนั่นแหละ
มันมีอยู่แล้วนะอ้าย
ทีมเฮาอะไร
เนี่ยรอหมองลงสมัครเตะซื่อๆ
เฮาน่ะทีมกินน้องสุมเฮาเนาะ
อืม เราเตรียมพร้อมตลอดเนาะ
เฮานี่ขั้นไปประกวดทีมกินนี่เฮายันนุ่นสูงแต่อันดับหนึ่งอยู่
อันดับหนึ่ง อืม ทีมกินทีมหงัดทีมย่างทีม
จากแล้วกินกันยันกินบ่ได้หลาย
สายเด็กเนาะ
แล้ว ทีมกินเฮ้ย
ไปบ่เบิดเหลืออันนั้น
นำที่ไม่กี่หน่อยบ่
อืมนำทีมโดยเจ๊ใหญ่ใจดี
โอ้นำที่
อืม
สนะบ่สนะก็ลงสมัครไว้ก่อน
เออ
ยังเริ่มกิน
กูน่ะทีมกินกันว่าแข่งกินน่ะกูกับกูสิอาศัยมันอยู่นะกูนี่
อิ่มไว้ก่อน
เออ
อิ่มไว้ก่อน
กูน่ะบ่ไหวกูกินได้บ่หลายกูมื้อนี่นะ
เอาอยู่ แม่นความเจ้าคอยก็อิ่ม
อืม
อยู่กรุงเทพมีร้านอาหารใหญ่ๆอ่ะ
เอาสมมติว่า สมมติว่าเขาให้ส่งผู้เขาประกวดแนวนี้
แต่ว่าถ้ากินเบิดนี่กินฟรี
อืม
เจ้าก็ส่งไอ้มีไปแนวนี้
ถ้ากินบ่เบิดแล้วเขา
หลาย
เจ้าก็เป็นผู้อันนั้น
ปรับ
อืม
บ่วิทย์นะ
เจ้าบ่ได้ที่หนึ่งเจ้าสิไปอยู่ไซโลด
อืม
โอ้ยอยากกินปลาหมึกเด้อีลอยนี่
คันแนวเราหมากได้
อีลอย
ทางให้ป้าเนี่ย
อืม
แซ่บบ่ลูก
นี่นะ
แซ่บ
ตะกี้เฮา
ขอบคุณนะ
ชูไผ่ป้านะ
สู่พ่อประกาศบ่ได้นะ
มาป้าเนี่ยร้อย
ต้องขอบคุณเนาะ
อืม ยังสูเราบ่ได้
อืม
แซ่บพี่น้อง
บักเทินพ่ออืมอยากก็กินหลาย
เขาหมักบ่
ไอ้มียังสูบ่ได้
อืม อืม
เออขั้นว่าข้าวปุ้นนี่ต้องไปเอาลุงเพียงแล้วก็บักเทินแล้วก็บักบ่าวดาวบ้านนาไอ้หมี
อืม อืม
มาแข่งกัน
หืม
อืม
เปิดนั่นได้ก็เปิดบ่ได้กระเป๋าก็มันหลายสิบโพดมันว่ะหันใส่หันขวาอยู่
เปิดไม้พอได้เอียงเอ้ยเงินนั่นพอมึงน่ะ
มันก็สิเปิดอะไรได้
อ่า
มันสิเปิดเลย
เออเออเออจิกซ้ายละบาทนี่มืดแห้งเนี่ย
โอ้ยตัวสัวเห็นเปิดบ่ได้
อ่ะไปงาบงาบ
กินแม่แต่อยากกินสดๆ
เลือกกินใครจะกินกุ้งกินหอยกิน
กินได้เบิร์ดนี่นะกุ้งหอยหมึกนี่อื้อ
อืมอืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินแต่เสือผักก็กินแน่
อืม
อื้อผักก็นั่งเบิ่งอยู่
โสดอะไรเนี่ยเฮ้ย
ร้านไส้ไงค่ะซึ่งจะลือแหละ
อืม
ปัดตอนซุมเฮาผสมปูนนั่นคือบ่ย่อเมื่อนอกเป็นฐานนั่นนี่นะ ยังเกี่ยงอยู่บ่
ตอนนั้นคือจะยังกระแซบบ่ครับ
เขาเฮ็ดแต่ตอนค่ำตอนเช้าบอกวันนี้แก
มื้อนี้มันบ่มีคนละบ่า
มื้ออื่นได้กินแน่นอนมื้ออื่นนะ
เหมือนกับเห็ดนี่ขอมันเป็น
เต็มฐาน
มื้ออื่นก็จงใช้จะ
วันเสาร์
กับฐาน
เฮ็ดแต่เช้าเลยของเขาเตะบานหนึ่ง
ประมาณสามถาดนะแม่
ติดแต่วัน
เขาบ่ได้เตะ
จันทร์นะ
เออ
ประมาณสามถาดคันมันตำอยู่วัดนะ
เออเปิดเช้าวันที่นายุทธ
แล้วก็จะเอากิน
เออเช้าร์อาทิตย์น่ะหยุดบ่บ่ได้เตะ
บ่ได้เตะ
แม่นบ่ลุง
อืม
เออเตะแต่จันทร์หอชุก
จันทร์ถึงศุกร์
ของเขาจัดอยู่โรงเรียนเดี๋ยวบ่ได้จัดอยู่บ้านคันจัดคันบ้านจัดน่ะเตเบิด
สังเกตเบามีนะพี่น้องเนื้อโผดแสบนางน้ำหมักขนาดกระปุ่นใช้ได้มันมีน้ำเนาะ
จักเอาหนักเอา
เอาน้ำตำนั่นใส่
เสียไปเลย
ครับพี่น้องครับ
ปกติลูก
ร้านไส้เขานี่สิบไหว้แล้วแหละเอออากอากละ
หางก็กินข้าวแล้วแกงหน้ำไม้
อืม
น้องฮ้อนเด้
ต่อสาม
คุณเจ้าก็เอา
เอาพุ่งยังได้มาใช้
เห็ดข้างย่านแต่แท้
แม่ต้าก็สิบไหว้เลยพี่น้องเอ้ยป้านี่ว่า
ว่าจะกินหลังใส่แกงเอาไว้ได้ยินว่าอ้ายว่าสีตำอยากก่อนค่ะ
อืม อืม
มาอีกบอก
น้ำหนักเจ้าสิขึ้นนี่ดอกแม่ต้าก็สิบอกเจ้า สังเกตทีมงานโนนสูงน่ะแต่ละคนหุ่นนั่น
เราเป็นอื่นยืนแต่ละ
อืม เจใหญ่เฮาอันดับหนึ่งลองมากกับแถวนี้แหละ
หมูย่านเขาว่าบ่สักเขาว่าให้แม่ตา
อืม
ไปอยู่แต่นอนสูงหมูย่านเขาว่าบ่บ่ย่านเพราะว่านั่งมานั่งกับแบกเข่ามานั่งพ่อ
ทั้งเขาทั้งแนวกิน
อืมนั่งเป็นสอบ่
เบิดหลายกระสอบเลยนะ
เอ้ย
ไม่ยังกินกินอยู่จ้ะ
อืม
เป็นแบกมาหลายกระสอบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินดอกถามว่ามีทองใส่บ่
แมน
มือหนึ่งเป็นหารอบ
อันเต้าอีเมลนะห้องบอกว่าอะ
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ทานนี่ก็ทานก็ใกล้สิเบิดแหละทานก็ได้อีลอยแซ่บบ่
โอ้ยบ่เป็นกินเขามันเป็นยัง
อืม
อีลอยกับเพชรพออีลอย
แซ่บบ่เคย
ถ้ามันยำมันหินโหลดเพชรแถวยำก็บ่ได้เบื้อง
แซ่บดีเลยพี่น้องเว้ย
มันหิน
บ่ไหวแล้วเฮาก็สิล่าเลยพี่น้องเอ้ยล่าเลยเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อ
มันเบิด
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีเพราะว่ามันสิเบิดแล้วเฮาสิบ่ทันกินแล้วเด้อพี่น้องไปแล้วจ้า
ไปจับกล้องกูนะหยุดมา
ต่อ
ตากล้องมาไว้พี่น้องเอ้ยว่าซั่นหิวยันเบิดก่อน
อ่อนอ้าวอันนี้โล
แถวนี่
ถ้าตากล้องบล่าสิบ่ทันเด้พี่น้องเอ้ยเกือบ
น้ำไปหน่อยอาบน้ำไปไว้
ทิ้งไว้ไหมใส่เกือบบ่ทันดอกเกียใหญ่ใจดีเฮายับเขาเลย
ไปอยู่ห้องม่วงบ่ไปบวชปากไว้
ยังไงใจดีก็ไม่ตายยังบ่พอ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เอออืม
ตอด
ไก่
มือตอดมือเพิ่น
ขนาดถูก
ข้าวโพดถั่วข้าวปุ้น
กับกล้วยกับกล้วยกับปลา
แซ่บทุกคำพี่น้อง
ยังไปอาบน้ำแม่หอ
ใส่ น้ำแม่บอกให้ใส่เสื้อกล้ามกับมัน
น้ำมันอยู่เลิก
เสื้อกล้ามมันไปใส่เบิดบอก
น้อยเอาเมื่อเบิดมันน้อยเบิด
สกล้ามหน่อยไปแล้ว
มันว่ะ
แม่ตอดบ่ใส่ให้บนนู่นนี่ยังมาใส่อันลำลามให้มันมันแห้งหอดแล้ว
ความน้ำที่ถูกต้องเด้อแต่ใช้เดียวน้ำจะบ่ฮ้อน
บนลูกแม่นเฮาบ่ดำๆนี่บ่บ่บ่
คนอาย
อืม
มันเพชรดอก
ปืน
อืม
ตาพอกินเด้อกุ้งตัวใหญ่น่ะ
มันทางอากาศร้อน
มันเมื่ออยู่บ้านเจ้าได้กินแต่กุ้งพลอยเด้อ
เอา
มึงแท้เบิ่งขอเห็นอยู่ตัวมึงไหนนี่เอา
รถ
อ้าวไม่นะมินพอยละ
ที่กระแสนะ
แซ่บเฮานะตำกุ้งสดเนี่ยสุดยอด
บ่เคยจ้างมันบ่เคยปฏิเสธหยังดอก
อืมแซ่บเบิร์ดพี่น้องเอ้ยแซ่บทุกอย่าง
กระปุกมันต้องจับ
มันมาหยอดกินห้องอันห้องลูกมั่ง
เอาเฮาก็ต้องเว้านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็สิกินอยู่ซื่อๆก็เจ้าหน่อยผู้เจ้าเพิ่นก็สิว่าเฮาก็ต้องแถลงกินเนี่ยเนาะ
แม่นแล้วนะ
แม่นบ่ตะแคทเฮาต้องกิน
โดยเฉพาะอันนี้เห็นแห่งแซ่บ
<laughs> เฮาต้องกินให้ถึกวิธี
พี่น้องเอ้ยแม่ตาน่ะมาบ้านโนนสูงบ่เคยหิว
แม่นบ่แม่นบ่
แม่น
มามันนั่นคือกูอยู่เห็ดบ่ได้อยู่เช้าบ่จักวันเมื่อน่ะ
เสียที่แต่กินบ่ได้
ระวังเด้อข่อย
อีก่อนแม่นี่ตำนี่ยังบักหลาย
เราตอนในครัวบ่ระวังเด้อข่อยเห็นเรื่องเฮือนเจ้า
ๆบ่เคยว่าพี่น้องเอ้ยจังหน่อยพี่น้องว่าอื้อมาบ้านโนนสูงนี่แต่เที่ยวมามาเลยเนาะพี่น้องบ่มาเฮ็ดจังได้
บ่แม่นยำหน้าเนาะ
เฮือนป้าเฮือนลุงเฮือนเอื้อย
มันไปดำ
เฮือนเอื้อยเฮือนอ้ายก็มาแล้วเนาะพี่น้อง
เออคือเย็นแต่เสือกค่ะ
หึมันไปเลยดิ
แบะมันคือเย็นแต่เสือก
นอนอยู่
มันนอนบ่นอนไม่ต้องหัวเลยนี่เอาไปตรงไหนบ่
ได้แล้วพี่น้อง
พี่น้องเอาไว้สมีแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ็บแขว
โอ้ยห่อนเด้
ลาเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุมสุคนสุหมองสุบอลพี่น้อง
ขอบคุณน้องนาจ้าบ๊ายบาย
ที่ติดตามนะพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี